การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สายงานบริหารสถานศึกษา นางสาวกูวันโซเฟียลอ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านบีติง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ปัตตานีเขต 3 1. ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาวกูวันโซเฟียลอ วุฒิการศึกษา ครุศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ที่อยู่ปัจจุบัน 73/1 หมู่ 4 ตำบลปล่องหอย อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี ตำแหน่งปัจจุบัน ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านบีติง ตำบลตะโละเดรามัน อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขต 3 วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการ อันดับคศ2 ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2546 ประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลาย วิชาเอก คณิต คอมพิวเตอร์ โรงเรียนอัตตารกิยะอิสลามียะห์จังหวัดนราธิวาส พุทธศักราช 2551 ปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต บทบ วิชาเอก คอมพิวเตอร์ธุรกิจ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา พุทธศักราช 2557 ปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต คม วิชาเอก การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ประวัติการรับราชการ วันที่ 26 ธันวาคม 2555 ครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านพระปูเงาะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา วันที่ 23 มกราคม 2558 ครูคศ1 โรงเรียนบ้านพระปูเงาะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา วันที่ 24 มกราคม 2560 ครูคศ2 โรงเรียนบ้านพระปูเงาะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา วันที่ 1 มีนาคม 2562 ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านบีติง ตำบลตะโละเดรามัน อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขต 3 2. การปฏิบัติหน้าที่ในปีที่ขอรับการประเมินสายงานบริหารสถานศึกษา หน้าที่และความรับผิดชอบ ผู้รายงานได้ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านบีติง ตำบลตะโละเดรามัน อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขต 3 มีผู้เรียนทั้งสิ้น 92 คน มีบุคลากรทั้งหมด 11 คน ผู้บริหารสถานศึกษา 1 คน ข้าราชการครู 5 คน พนักงานราชการ 1 คน ธุรการโรงเรียน 1 คน ครูอัตราจ้างขั้นวิกฤต 1 คน พนักงานรักษาความปลอดภัยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 1 คน ครูวิทยากรอิสลาม 1 คน ผู้เรียนนับถือศาสนาอิสลาม100% บริหารกิจการของโรงเรียน โดยการวางแผนการปฏิบัติงาน ควบคุมดูแลกำกับติดตาม การปฏิบัติงานหน้าที่อื่นตามที่ได้รับมอบหมายพิเศษ 1. เป็นคณะกรรมการฝ่ายปฏิคมและสวัสดิการ ปฏิบัติหน้าที่รองประธานกรรมการฝ่ายปฏิคมและสวัสดิการ งานชุมนุมลูกเสือเนตรนารี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขต 3 เทิดไทยองค์ราชัน ครั้งที่ 1 2. เป็นคณะกรรมการประเมินประวัติและผลงาน ผู้สมัครสอบครูอัตราจ้าง โรงเรียนบ้านลานช้าง ทำหน้าที่สอนระดับปฐมวัย 3. การรายงานข้อจำกัดตามสภาพความยากลำบากในการปฏิบัติหน้าที่สายงานบริหารสถานศึกษา ด้านผลกระทบจากสถานการณ์เหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ ความยากลำบากในการปฏิบัติหน้าที่ในชีวิตประจำวัน บนพื้นฐานข้อจำกัดอุปสรรค และปัญหาที่หลากหลาย บริเวณโรงเรียนเคยเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบอยู่หลายครั้งข้าพเจ้าต้องเดินทางจากบ้านพักถึงสถานศึกษาเป็นระยะทาง 15 กิโลเมตร จึงก่อให้เกิดความยากลำบากต่อการบริหารจัดการสถานศึกษา ความปลอดภัยของครูและบุคลากรเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งในตำบลตะโละเดรามันมีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้น การลอบยิงผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่ของรัฐ การลอบวางระเบิดในสถานที่ราชการ ด้านการจัดการเรียนการสอน การจัดการเรียนการสอนมีปัญหาทางด้านการอ่านและการสื่อสารภาษาไทย เนื่องจากนักเรียนบางส่วนใช้ภาษามาลายูถิ่นในชีวิตประจำวัน ทำให้นักเรียนขาดทักษะการรับรู้และความเข้าใจทางด้านภาษาไทย ทางโรงเรียนจึงได้แก้ปัญหาโดยการจัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมภาษาไทย ด้านวัฒนธรรมประเพณี ชุมชนตำบลตะโละเดรามัน อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี นับถือศาสนาอิสลาม มีวัฒนธรรมประเพณีที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมรอมฎอนสัมพันธ์ กิจกรรมอาซูรอ ด้านสภาพปัญหายาเสพติด โรงเรียนบ้านบีติง ปลอดจากยาเสพติด ตั้งแต่อยู่ในชุมชนที่มีปัญหายาเสพติด เนื่องจากในชุมชนมีการระบาดของยาเสพติด เช่น ใบกระท่อม ส่งผลกระทบต่อนักเรียน สังคม ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา จึงต้องวางมาตรการป้องกันไม่ให้นักเรียนเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในสถานศึกษา โดยโรงเรียนได้รณรงค์ให้เห็นพิษภัยและโทษของยาเสพติด ด้านสภาพเศรษฐกิจ ในพื้นที่หมู่ที่ 5 บ้านบีติง ผู้ปกครองนักเรียนส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพทำสวนยาง ทำการเกษตร ส่วนใหญ่ฐานะยากจน พ่อแม่หย่าร้าง ผู้รายงานจึงให้ความสำคัญกับการดูแลนักเรียน ให้ครูวิเคราะห์นักเรียนรายบุคคล จัดทำแฟ้มข้อมูลนักเรียน และประชุมผู้ปกครองเพื่อทราบปัญหาของนักเรียน จัดสรรทุนการศึกษา จัดอาหารเช้าทุกวัน สภาพพื้นที่ลักษณะภูมิประเทศ โรงเรียนบ้านบีติง มีสภาพทางภูมิศาสตร์พื้นที่ราบ ทำให้เกิดน้ำท่วม โดยเฉพาะด้านการพัฒนาสภาพแวดล้อมของโรงเรียน ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้รายงานสามารถบริหารจัดการโดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดได้อย่างคุ้มค่า 4. งานบริหารสถานศึกษา บริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และวัตถุประสงค์ของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านบีติง ได้จัดการศึกษา 2 ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา ผู้รายงานจึงได้นำระบบวงจรเดมมิง PDCA บริหารจัดการโรงเรียนทั้ง 3 ด้าน คือ ด้านผู้เรียน ด้านบุคลากร และด้านผู้บริหาร บริหารงานทั้ง 4 กลุ่มงาน การบริหารด้านวิชาการ 1. วางแผนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประเมินและจัดทำรายงานเกี่ยวกับกิจการของสถานศึกษา 2. การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีการดำเนินการ ดังนี้ ขั้นวางแผน Plan โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายวิชาการและพัฒนาหลักสูตร ขั้นทำตามแผน ดู โดยดำเนินการกิจกรรมจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาตามปฏิทินปฏิบัติงาน ขั้นตรวจสอบ เช็ค เป็นการตรวจสอบความถูกต้องและนำเสนอคณะกรรมการสถานศึกษาเห็นชอบ ขั้นนำไปใช้เป็นการนำหลักสูตรสถานศึกษา เป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอน และมีการประเมินเพื่อพิจารณาหาข้อบกพร่อง และพัฒนาหลักสูตรต่อไป 3. การจัดกระบวนการเรียนรู้ ผู้รายงานได้ส่งเสริมให้ครูรับการอบรม จัดกิจกรรมเริ่มจากบทเรียนจากง่ายไปหายาก โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล 4. การพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา ดำเนินการโครงการพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษา 5. การนิเทศและวัดผลประเมินผล โดยมีการนิเทศตามปฏิทิน 4.3 การบริหารด้านงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ การบริหารงานงบประมาณของสถานศึกษา มีความคล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ ส่งผลให้เกิดคุณภาพที่ดีต่อผู้เรียน โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรทางการศึกษาจากหน่วยงาน องค์กร ชุมชน และผู้ปกครองนักเรียน ในการสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียนให้มีคุณภาพ 4.4 การบริหารงานบุคคล ความยากลำบากของการบริหารงานบุคคลคือ โรงเรียนบ้านบีติง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ส่งผลให้อัตรากำลังของข้าราชการครูมีน้อย ไม่ครบชั้น ผู้รายงานได้ดำเนินบริหารจัดการบริหารงานบุคคลดังนี้ 1. การสรรหา การบรรจุและแต่งตั้ง ผู้รายงานได้ดำเนินการบริหารจัดการศึกษา และวางแผนอัตรากำลังคน โดยวิเคราะห์ภารกิจ และตรวจสอบประเมินสภาพความต้องการอัตรากำลังกับภารกิจของโรงเรียน 2. การสร้างเสริมประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน โดยผู้รายงานได้ดำเนินการศึกษาพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน 3. วินัย การรักษาวินัย การดำเนินการทางวินัย การออกจากราชการ การอุทธรณ์และการร้องทุกข์ ผู้รายงานได้ศึกษาระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้รายงานได้ดำเนินการประชุมชี้แจงคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับทราบ และเข้าใจในกฎระเบียบและปฏิบัติเคร่งครัด 4. การจัดทำมาตรฐานและภาระงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้รายงานได้ดำเนินการจัดทำมาตรฐานและภาระงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และได้ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐาน 5. การส่งเสริมสนับสนุนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความยากลำบากในการส่งเสริมสนับสนุนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง คือ ครูบางส่วนไม่มีการพัฒนา ผู้รายงานจึงได้ดำเนินการสร้างความตระหนักในการพัฒนาตนเอง 4.5 การบริหารทั่วไป ผู้รายงานได้ดำเนินการบริหารโดยกำกับติดตาม ตรวจสอบ มีการประสานเครือข่ายชุมชนในการระดมทุน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดังนี้ 1. การประสานความร่วมมือกับชุมชนและท้องถิ่นในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาและให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน 2. การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การบริหารกิจการนักเรียน นักศึกษา ความยากลำบากระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนคือ นักเรียนที่มาจากครอบครัวยากจน เป็นปัญหาพื้นฐานที่มีผลต่อการจัดการเรียนการสอน และการใช้ชีวิตประจำวัน ผู้รายงานในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียน จึงเห็นความสำคัญของปัญหา ได้ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้การช่วยเหลือนักเรียนตรงจุด มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน 5. ผลที่เกิดกับผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และสถานศึกษา ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนมีคะแนนการพัฒนาเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับแห่งชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2561 อันดับที่ 49 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 3 และปีการศึกษา 2562 เพิ่มสูงขึ้นอยู่อันดับที่ 17 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 3 และอยู่อันดับที่ 1 ของศูนย์เครือข่ายคุณภาพการศึกษากระเพาะ ความสามารถในการอ่าน การเขียนและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนที่มีความสามารถในการอ่านชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 3 ดังตารางดังนี้ จำนวนนักเรียนที่มีความสามารถในการเขียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 3 ดังตารางดังนี้ 5.2 ผลที่เกิดกับครูและบุคลากรทางการศึกษา จากการดำเนินการส่งผลให้ประสบความสำเร็จดังนี้ 1. ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความรับผิดชอบ มีการประสานงานและช่วยเหลือ 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู 3. ครูได้รับการพัฒนาตนเองตามโครงการส่งเสริมบุคลากรดีเด่น 5.3 ผลที่เกิดกับผู้ปกครองและชุมชน ผู้รายงานในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา มีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีความสะดวกปลอดภัย เกิดประโยชน์กับผู้เรียนมากที่สุด ชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาสภาพแวดล้อม ผู้ปกครองและชุมชนเกิดความเชื่อมั่นไว้วางใจส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มขึ้นทุกปีผู้ปกครองและชุมชนมีความพึงพอใจในการบริหารจัดการของโรงเรียนให้มีความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เช่น โครงการพัฒนาสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ โครงการสัมพันธ์ชุมชน 5.4 ผลที่เกิดกับสถานศึกษา ได้ดำเนินการบริหารโรงเรียน ทำให้โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากชุมชนและผู้ปกครองเป็นอย่างดี ผู้ปกครองและชุมชนให้ความไว้วางใจในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน ผลงานที่ประสบผลสำเร็จด้านการบริหารสถานศึกษาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีและเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สายงานบริหารสถานศึกษา เรื่องการพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และส่งผลคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนบ้านบีติง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขต 3 1. หลักการและความเป็นมา การศึกษา มีความสำคัญในการพัฒนาเยาวชน และประชาชนให้มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต สังคม และเศรษฐกิจของตนเอง เป้าหมายในการบริหารจัดการศึกษาอยู่ที่การพัฒนาเยาวชนไทยทุกคน ตามนโยบายของชาติ คือการพัฒนาคุณภาพการอ่านออกเขียนได้ และพัฒนาโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ต่อการจัดการศึกษา การจัดการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการพัฒนาโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ตัวแปรสำคัญที่จะส่งผลให้เกิดคุณภาพในโรงเรียน ผู้บริหารเป็นผู้มีความสำคัญ และมีบทบาทในการบริหารจัดการในองค์กร ต้องเป็นหลักในการบริหาร ส่งเสริมสนับสนุน และประสานงานกิจกรรมให้บุคคลในโรงเรียนที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันทำงานเป็นทีม การบริหารจัดการภายในโรงเรียนบ้านบีติง เป็นงานสำคัญที่ผู้บริหารต้องดำเนินการอย่างมีขั้นตอน เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ ครูเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการพัฒนา เนื่องจากครูมีความรู้ความสามารถ และมีทัศนคติความคิดที่แตกต่าง โรงเรียนที่มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา และเป็นการสร้างความหวังและความภาคภูมิใจร่วมกันในตัวผู้เรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และชุมชนในท้องถิ่น ได้เห็นคุณภาพในเชิงประจักษ์จากการบริหารพัฒนาด้านคุณภาพทางการศึกษา การพัฒนาสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนในปีการศึกษา 2562 โรงเรียนได้มีการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู ผู้ปกครอง และผู้เรียน รวมทั้งองค์กรต่างๆในการพัฒนา แต่ผลการดำเนินการขาดความคล่องตัว เนื่องจากเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่เป็นประจำ จึงทำให้บุคลากรที่ปฏิบัติงานขาดขวัญกำลังใจ และเวลาในการทำงาน จากการมุ่งมั่นพัฒนาปีการศึกษา 2562 พบว่าโรงเรียนบ้านบีติงน่าอยู่เพิ่มมากขึ้น การมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและสร้างจิตสำนึกให้มีส่วนร่วมในการสร้างและพัฒนาแหล่งเรียนรู้อย่างยั่งยืน 2. วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน 2. เพื่อให้ครู ผู้เรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาสภาพแวดล้อมให้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้สวยงาม น่าอยู่ น่าเรียน 3. วิธีดำเนินการศึกษา การบริหารโรงเรียนบ้านบีติง บริหารงานตามอำนาจหน้าที่เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้วยการนำหลักธรรมาภิบาล มาบูรณาการในการบริหารและจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านบีติง ใช้การบริหารจัดการสถานศึกษาตามวงจรคุณภาพเดมมิง PDCA มีการดำเนินการ 4 ขั้นตอน ดังนี้ 1. การวางแผน Plan 1.1 ประชุมชี้แจงรายละเอียดของการดำเนินการเพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน 1.2 ศึกษาข้อมูลพื้นฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนและชุมชน 1.3 แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานโครงการ 1.4 จัดทำปฏิทินการดำเนินการโครงการ 1.5 จัดทำแนวทางในการดำเนินการพัฒนาสภาพแวดล้อมโดยการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ 2. ขั้นการดำเนินงานตามแผน ดู 2.1 การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อนำประสบการณ์ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าและการอบรมมาประยุกต์ใช้เพื่อหารูปแบบการจัดสภาพแวดล้อม 2.2 มอบหมายภาระหน้าที่ให้กับบุคลากรที่เกี่ยวข้องตามหน้าที่ที่ได้รับแต่งตั้งร่วมกันดำเนินการพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้และส่งผลคุณภาพผู้เรียนเพื่อให้การทำงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย 2.3 ดำเนินการพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้และส่งเสริมคุณภาพผู้เรียนมีรายละเอียดกิจกรรมดังนี้ 1. อาคารเรียนอาคารประกอบดำเนินการพัฒนาปรับปรุงทาสีอาคารเรียนอาคารประกอบให้มีความสวยงามสะอาดน่าอยู่และเป็นระเบียบเรียบร้อย 2. ห้องสหกรณ์โรงเรียนดำเนินการจัดให้มีห้องสหกรณ์โรงเรียนตกแต่งจัดระเบียบระบบสหกรณ์ 3. สวนเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงดำเนินการพัฒนาปรับปรุงสวนเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในด้านการเรียนรู้พืชผักทางการเกษตร 4. ป้ายบอกอาคารเรียนและห้องเรียนดำเนินการจัดทำป้ายบอกอาคารเรียนและห้องเรียนต่างๆในโรงเรียน 5. สนามเด็กเล่นดำเนินการพัฒนาปรับปรุงซ่อมแซมให้เป็นสัดส่วนให้มีความเหมาะสมปลอดภัย 6. ห้องสมุดดำเนินการพัฒนาห้องสมุดเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม 7. สวนสมุนไพรดำเนินการพัฒนาบริเวณสวนสมุนไพรน้ำตกและสวนหย่อมให้สวยงามสะอาดปลอดภัย 8. โรงอาหารดำเนินการพัฒนาโดยการปรับปรุงทาสีโรงอาหารติดข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้เรียน 9. สวนน้ำตกหนูน้อยบีติงดำเนินการพัฒนาน้ำตกหนูน้อยบีติงและสวนหย่อมให้สวยงามสะอาดปลอดภัย 10. สวนหย่อมบ้านโต๊ะแนสวนหย่อมบ้านบีติงสวนหย่อมบ้านกอลีสวนหย่อมบ้านจ๊ะทั้งหมดนี้ได้ดำเนินการพัฒนาสวนหย่อมให้สวยงามสะอาดปลอดภัยเป็นระเบียบ 11. สวนจำลองพืชพันธุ์นานาชนิดดำเนินการเพาะพันธุ์ต้นไม้ต้นกล้าเพื่อขยายพันธุ์กำหนดจัดทำป้ายชื่อติดตามต้นไม้ทำต้นไม้พูดได้เพื่อเสริมทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง 12. การจัดการแยกขยะดำเนินการจัดการพัฒนาโรงเรียนให้สะอาดปลอดภัยให้นักเรียนรู้จักการทิ้งขยะ 13. ศาลาน่าอยู่ดำเนินการพัฒนาศาลาให้น่าอยู่เพื่อให้นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ร่วมทำกิจกรรมต่างๆ 14. บอร์ดเกร็ดความรู้ดำเนินการให้ครูและนักเรียนร่วมกันจัดบอร์ดเกร็ดความรู้ต่างๆหน้าห้องเรียน 15. แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนดำเนินการพัฒนาสภาพแวดล้อมในห้องเรียนให้มีความหลากหลายให้น่าอยู่ สะอาด เรียบร้อย และเป็นแหล่งเรียนรู้ในห้องเรียนที่ทำให้นักเรียนสามารถมีการพัฒนาด้านการอ่านออกเขียนได้ 2.4 ดำเนินการกำกับติดตามประเมินการพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้และส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน การสอนของครูให้ความช่วยเหลือตามแผนและระยะเวลาที่กำหนดกระตุ้นการทำงานเสริมแรงเพื่อให้การปฏิบัติงานตามแผนประสบความสำเร็จ 3. ขั้นตรวจสอบ เช็ค ผู้รายงานสังเกตและเก็บรวบรวมข้อมูลระหว่างการดำเนินการพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้และส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน และหลังการดำเนินการตามแผน โดยการสังเกตพฤติกรรมการใช้แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน การแสดงความคิดเห็นการใช้แหล่งเรียนรู้ โดยใช้แบบสอบถามระดับความพึงพอใจ และสังเกตพฤติกรรมนักเรียน สรุปผลและจัดทำรายงานโครงการ 4. ขั้นการพัฒนาปรับปรุง Act วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการบันทึกแบบสอบถาม ความพึงพอใจ จากการปฏิบัติการพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน โดยนำสื่อการเรียนรู้ที่สร้างหรือพัฒนาขึ้นไปใช้จริง และการประเมินพฤติกรรมการใช้แหล่งเรียนรู้ของนักเรียน และนำผลที่ได้ไปใช้ในการปรับปรุงแก้ไขพัฒนาต่อไป 4. ผลที่ได้รับจากผลการดำเนินการพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน ส่งผลดีต่อโรงเรียนทั้งทางด้านการส่งเสริม การใช้แหล่งเรียนรู้ และส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน อีกทั้งส่งเสริมสนับสนุนและเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษา โรงเรียนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามลำดับดังนี้ 4.1 ด้านผู้เรียน 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนมีการพัฒนาเพิ่มขึ้น 2. ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการใช้แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน และผู้เรียนรู้จักรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย 3. ผู้เรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันทักษะวิชาการในศูนย์เครือข่ายคุณภาพการศึกษากระเพาะและระดับเขตพื้นที่การศึกษาดังนี้ 4.2 ด้านครู ครูมีการทำงานร่วมกันมีความรับผิดชอบและมีการส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน ครูมีระเบียบวินัย มีการจัดการระบบการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ครูมีขวัญและกำลังใจในการทำงาน ครูได้รับการส่งเสริมสนับสนุนและการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ 4.3 ด้านผู้ปกครอง ชุมชนผู้ปกครองชุมชนได้รับรู้พฤติกรรมและการเรียนรู้ของลูกหลานด้วยตนเอง ผู้ปกครองชุมชนได้รับความรู้จากแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ผู้ปกครองและชุมชนเกิดความมั่นใจ ไว้วางใจส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี ผู้ปกครองชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสภาพแวดล้อมของโรงเรียน 4.4 ด้านสถานศึกษา โรงเรียนสะอาด สภาพแวดล้อมสวยงาม โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นที่รู้จักและยอมรับจากหน่วยงานภายนอก โรงเรียนได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองชุมชน ในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน โรงเรียนบ้านบีติง ได้รับผลการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโอเน็ตเพิ่มขึ้นอยู่ในลำดับที่ 1 ของศูนย์เครือข่ายคุณภาพการศึกษากระเพาะ และอยู่ในอันดับที่ 17 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 3 ของปีการศึกษา 2562 จากความสำเร็จการพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้และส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนบ้านบีติง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 3 ประจำปีการศึกษา 2562 มาจากปัจจัยที่สำคัญ 3 ประการดังนี้ 1. การวางแผนที่ดีและการบริหารจัดการที่มีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โรงเรียนมีการประชุมปรึกษาหารือดำเนินกิจกรรมทั้งก่อนดำเนินกิจกรรมและภายหลังเสร็จสิ้นกิจกรรมแต่ละกิจกรรม 2. การให้ความร่วมมือต่อการจัดกิจกรรม คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ครูและผู้เรียนมีความกระตือรือร้นที่จะเข้าร่วมกิจกรรม 3. ชุมชน ผู้ปกครองและองค์กรต่างๆ ให้ความสำคัญกับกิจกรรมต่างๆ เนื่องจากชุมชนและผู้ปกครอง ผู้เรียนเห็นความเปลี่ยนแปลงพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้นของผู้เรียน และผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมิน ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีต่อผู้เรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ